เคลียร์กับลูกก่อนนะ
วันนี้เราจะมาทำขนมกันนะจ๊ะ ซึ่งเราจะใช้งาขาวและงาดำนะจ๊ะ เอามาคั่วก่อน เพราะว่าเริ่มจากของแห้งเนาะ เอามาคั่วให้มันมีกลิ่นหอม สาเหตุที่เราใช้ทั้งงาขาวและงาดำเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่สีขนมออกมา มันจะได้แบบไม่ดำปิดปีจนแบบดูไม่น่ากิน แล้วก็หลังจากที่เราคั่วแล้วก็พักให้มันเย็นเราก็จะเอามาใส่โหลปั่น ซึ่งก็ซุ่มซ่ามตามเคยค่ะ คือแบบถ้าใครเคยดูเรามาตั้งแต่คลิปแรกๆที่แบบทำอาหารอะทุกคนจะเห็นเลยว่าแบบซุ่มซ่ามไปแล้วกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ไม่รู้ได้ อันนี้ก็คือจะปั่นรอบแรกก็คือจะให้มันละเอียดละเอียด ส่วนเนี้ยเราจะเอาไว้คลุกขนมของเรา เราเลยแบบไม่ต้องปั่นให้มันนานมาก เอาแค่มันพอละเอียดนิดๆหน่อยๆพอ เพราะว่างาเนี่ยมันจะเหมือนกับพวกตระกูลถั่วเลยที่แบบถ้าปั่นนานอะน้ำมันมันจะออกมา ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการปั่นรอบที่2ก็คือจะปั่นนานเลยจนกว่าน้ำมันมันจะคลายตัวออกมา แล้วแบบมันจะจับตัวกันเป็นก้อน ถ้าเป็น feel แบบเหมือนเนยถั่ว ถ้าถั่วปั่นนานๆมันก็จะเป็นเนยถั่วใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน งามันก็จะแบบเป็นก้อนๆมันๆอย่างเงี้ย ส่วนนี้เราจะเอาไว้ไปผสมกับแป้ง เพื่อให้แป้งมันมีสีสัน แล้วก็ได้สีจากตัวงารสชาติจากงาด้วย ขั้นตอนต่อมานะจ๊ะก็คือเราจะมาทำไส้กันก่อนเลย
เริ่มต้นนะจ๊ะก็ใส่น้ำก่อนเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทรายแดง
ผสมไปตามอัตราส่วนที่เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ว่าเราใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ก็ดูเข้ามาเหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็คือด้วยความที่เราไม่มีกระทะทองเหลืองเนาะ พวกขนมไทยมันจะชอบใช้กระทะทองเหลืองกันน่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้น้ำตาลมันไหม้ อันนี้คือแบบก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ก็คนๆไว้ก่อนดีกว่ากันพลาด เพราะว่าใจกลัวน้ำตาลมันจะไหม้ ถ้าเป็นกระทะทองเหลืองคือมันสามารถกระจายไฟได้ดีกว่านี้ไง อาจจะแบบไม่ต้องคนตลอดเวลาขนาดนั้น แต่อันนี้ก็คือคนไปเรื่อยๆเลย คนจนกว่าจะแบบละลายจนไม่เหลือเม็ดน้ำตาลแล้ว แล้วก็ ที่สำคัญก็คือคนในไฟต่ำด้วยนะ เพราะว่าถ้าไฟแรงไปน้ำตาลมันจะไหม้ได้ เรื่องไฟกับน้ำตาลเนี่ยต้องระวังดีๆเลย แล้วก็หลังจากที่ละลายน้ำตาลหมดแล้วอ่ะก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเดือด ซึ่งพอน้ำตาลเดือดเนี่ยเราก็จะใส่ตัวมะพร้าวขูดลงไป อันเนี้ยเราก็ไม่ได้ตามสูตรที่เขาสอนมาเท่าไหร่ เพราะว่าเรา ดันแบบไม่ได้ซื้อมาเป็นครึ่งโลอะไรแบบนั้นไง เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะทำเยอะ ซื้อมาแค่20บาทที่ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยปริมาณเท่านี้แหละจ้ะ ผัดจนไส้มันเริ่มแบบแห้งๆ แบบให้น้ำตาลมันคลุกเคล้าไปกับตัวมะพร้าว ให้มันดูดซึมความหวานเข้าไป แล้วเราก็เอาเจลาตินมาใส่ ซึ่งตามความเป็นจริงถ้าเป็นในสูตรอ่ะ เขาจะใช้แบะแซ แต่ส่วนตัวรู้สึกแบบทำงานกับแบะแซไม่ได้อ่ะ คือไม่ว่าจะทำขนมอะไรถ้ามีแบะแซเมื่อไหร่ขนมนั้นจะเละทุกที เราก็เลย adapt มาเป็นตัวเจลาตินแทนแบะแซ เพราะว่าเอามาใช้เพื่อเป็นตัวเชื่อมไส้มะพร้าวให้มันอยู่ตัวได้มากขึ้นแค่นั้นแหละ แต่ถ้าแบะแซก็อาจจะดีกว่านี้ แบบว่าเจอความร้อนมันก็ไม่คลายตัวอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็คือเป็นส่วนของแป้งนะจ๊ะ ก็คือมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่งาที่เราปั่นจนมันหนืด แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ก็คือบีบเราจะอาศัยการบีบก่อน เพราะว่าไอ้ตัว งามันค่อนข้างที่จะแบบเป็นก้อน เพราะฉะนั้นการบีบมันก็จะช่วยได้ดีที่สุด แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปก่อนสักส่วนหนึ่ง แล้วก็มาทำการผสมให้มันเข้าเนื้อกันนะจ๊ะ ซึ่งในที่นี้เราขี้เกียจนวด เราก็เลยใช้วิธีการปั่น แล้วก็ผสมน้ำที่เหลือไปให้หมด แต่ปรากฏว่าพอปั่นออกมาแล้ว เรารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะเหลวอะ ทั้งที่ตามสูตรเลยนะอันเนี้ย ก็เลยผสมแป้งเพิ่มเข้าไปหน่อยหนึ่ง เพื่อแบบให้มันเป็นก้อนมากขึ้น ส่วนตัวเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเราใช้วิธีการปั่นแทนที่จะเป็นวิธีการนวด เราไม่แน่ใจว่าพอปั่นแบบนี้มันทำให้น้ำมันจากงามันออกมา แล้วทำให้ มันมีน้ำเยอะขึ้นหรือเปล่า มันก็เลยทำให้แบบเนื้อมันเหลวกว่าที่ควรจะเป็น ก็เลยต้องผสมแป้งเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันเป็นก้อนได้แบบนี้ ถัดมานะจ๊ะ เราก็จะมาทำในส่วนของไส้กัน ก็คือหลังจากที่พักให้มันเย็นแล้วอ่ะ เราก็จะใช้ช้อนตวงนี่แหละ เอามาตักแล้วก็ ปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตวง ใช้วิธีการแบบตักแบบตามช้อนอย่างนี้เลย แบบไม่ต้องตวงว่าแบบอุ๊ยก้อนละกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ย ใช้จากช้อนเอา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวไส้เนี่ยไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้มันจับตัวแข็งเป็นก้อนด้วย เพื่อความง่ายต่อการที่ เราจะต้องเอาแป้งข้าวเหนียวเมื่อกี้มาห่ออีกที เราก็ปั้นวนไปจ้ะ ได้กี่ลูกก็ไม่รู้ และนี่ก็เป็นลูกสุดท้ายนะจ๊ะที่เราทำการปั้น เอาไปวางรวมกันเลยจ้า แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นกัน
เวลาต้มมันจะแตกอ่ะ
อืม
พอดูมันแป้งมันแตกอ่ะ
หลังจากนั้นก็คือ เราก็เอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาปั้น แป้งปั้นไส้กันนะจ๊ะ
อืมดูสุดยอด
อย่างถ้าเป็นอันใหม่หน่อยก็จะไม่แตก
เออเออ
แต่อันนั้นมันแตกน่าจะเป็นเพราะมันแช่ตู้เย็นไง
อ่ะแล้วนั่นก็แช่เหมือนกัน
ก็มันก็ต้องมานวดนวดก่อนที่มันจะมาปั้นนี้ไง
อืม
คือด้วยความที่แช่ตู้เย็นนานอะแล้วเราก็กลัวตัวแป้งอะมันจะเสียด้วยเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนนะเนาะ ก็เลยเอาแป้งเอาไปแช่ด้วย ผลปรากฏคือแบบแป้งมันก็เลยแตกๆหน่อย ก็ต้องมานวดๆก่อนที่จะห่อใหม่อีกทีนึงนะ เพื่อความแบบ ปั้นง่ายขึ้นรูปง่ายๆ
ลูก <laughs> ใหญ่กว่าลูกชิ้นอีก
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นป่ะน่ะ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันบางเราก็บางได้เท่าที่เราทำได้ไง กินเดี๋ยวก็รู้
แป้งทั้งนั้น
สรุปเดี๋ยวมันเหมือนตอนทำโกโก้อีกแล้ว ตอนนั่งแกะโกโก้แม่ก็แกะได้ดีกว่า
อืม
อันนี้เล็กอันนี้เล็กลงอันนี้เล็กลง เทียบกับลูกก่อนนะ
ลูกใหญ่ <laughs> ลูกเท่าอะไร
ใครจะกิน
ไข่อะไรวะ
ยิ่งกว่าไข่
อุ้ยตรงนี้สวย
และนี่นะจ๊ะก็คือก้อนขนมทั้งหมดที่เราปั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือด้วยความที่แรกๆแบบปั้นไม่ดีไง ใหญ่ไปใช้แป้งเยอะ ก็เลยแบบทำให้เหลือไส้อยู่4ลูก ทั้งๆที่แบบมันน่าจะพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็นะ ก็ครั้งแรกอะ ก็ถูๆไถๆไปค่ะ ตอนแรกแอบคิดด้วยว่าแบบแป้งน่าจะเหลือ เพราะดูแล้วมันดูเหมือนเยอะกว่าไส้อะ น่าจะเหลือพอแบบเอาไปทำแดกงาแบบเวอร์ชั่นที่แบบไม่มีไส้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปๆมาๆก็คือตามสภาพจ้าไม่เหลือเลย แล้วก็อันนี้จะมาต้มกันนะจ๊ะ ก็คือ
เอาเลย
ต้มในน้ำใบเตย ก็คือเราจะใส่ ใบเตยเข้าไปในหม้อด้วยนะจ๊ะ เพื่อทำให้ขนมของเรามันมีกลิ่นหอมใบเตยด้วย มีหรือเปล่าไม่รู้ ใส่ไปก่อนขนมไทยต้องมีค่ะใบเตยเนี่ย หย่อนเข้าไปค่ะ ต้มไปค่ะ แล้วคือแรกๆเราก็แบบไม่รู้ไงว่าแบบมันควรจะต้มนานเท่าไหร่ ครั้งแรกอะเรา ต้มนานไปนิดนึง ทั้งๆที่ตามความจริงคือเนี่ย ถ้ามันลอยๆขึ้นมาแบบเนี้ยแสดงว่ามันสุกแล้วเราก็ตักปกติใช่ไหม
อุ้ย
คือมัน <laughs> มีทั้งก้อนที่แบบได้สำเร็จกับอีกแบบหนึ่งก็คือ ไส้มันแตก <laughs> คือไส้มันแตกอะ ต้มนานเกินจนไส้มันแตก หลังจากนี้ก็คือแบบเปลี่ยนเวลา เป็นต้มแค่แบบ1นาทีก็พอแล้วก็แบบตักขึ้นเลย ก็แบบ ก็เป็นรูปเป็นรูปเป็นร่างดีขึ้นกว่าอันแรกๆยังแบบมาเป็นทรงกลมให้หน่อยนะ แต่ว่าไอ้ขาวๆที่ติดอยู่อ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเอาไปคลุกไส้มะพร้าวเพิ่มอะไรนะ แต่มันคือไส้ของบางลูกที่แบบไส้มันแตกเพราะว่าต้มนานเกิน หลังจากที่เราพักให้ความชื้นมันแบบหายไปนิดนึง เราก็จะเอาตัวขนมเนี่ย มาคลุกกับงา ที่เราปั่นไว้รอบแรก นี่แบบนี้ แล้วก็แบบ เราก็จะได้แดกงาขึ้นมา1ก้อนละ แต่แดกงาของเรานะคะ ก็คือ จุกมากค่ะ กินลูกเดียวก็น่าจะแบบอิ่มไปครึ่งวันอะ คือแบบลูกใหญ่มาก ใหญ่ยิ่งกว่าลูกชิ้นอะ เวลาทำขนมอะไรที่แบบต้องมีการปั้นการห่อ เอาจริงๆแบบมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ทักษะมากเลย ยอมใจคนที่เขาทำกันได้อะ คือแกตามจริงขนมไทยมันควรจะราคาแพงมาก เพราะแบบกรรมวิธีมันและทักษะที่ต้องใช้ในการทำอ่ะมันไม่ง่ายเลย แบบซื้อกินอ่ะง่ายกว่าเยอะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะจ๊ะ แล้วก็เราจะคลุกตัวที่ ไส้แตกด้วย ก็จะกลายเป็นแดกงาเวอร์ชั่นแบบไม่มีไส้แทน คลุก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 ไป แบบมันก็จะได้แดกงาแบบนี้ แล้วก็มี อีกก้อนที่แบบ เหมือนก้อนขี้เลยค่ะ <laughs> ไม่อยากจะพูดแต่มันเหมือนก้อนขี้มากเลย เอามากินก้อนขี้กันนะคะ คลุกเข้าไปค่ะ คลุกงาให้หมด และนี่ก็คือ the final ของเรานะจ๊ะ สภาพขนมแดกงา หน้าตาก็ไม่แย่ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมให้ดูกันดีกว่าว่าแบบกัดไปแล้วไส้มันจะเป็นยังไง ก็คือกัดไปแล้วอ่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราห่อแป้งกำลังดีเลย ไส้แบบแน่นๆ แล้วก็แป้งแบบบางๆ ไม่หนาเลยนะ แบบถ้าดูอ่ะ คือแบบเหมือนแทบจะมีแต่ไส้ด้วยซ้ำ ร้านนี้เน้นไส้ค่ะ ให้ไส้แบบเต็มๆ อร่อยเต็มคำ